หลานแม่อุดรใช่ไหมครับผม
งาน ค่ะค่ะ
โอ้ฝันแม่นติแม่
ค่ะ
ฝันแม่นร้านฝันแม่นติแม่
แม่น
ว่าแต่บอกแม่นบ่
มาแต่บอกนั่งซื่อๆน่ะอยู่บ่อยู่น่ะทุเที่ยเนาะเว้าเรื่องเก่าเพิ่นเนาะ
อ่า
ถ้าอันแม่อุดรน่ะนั่งอยู่ซื่อเนาะ ไปรถมาซั่นว่าอยู่บ่อยู่ก็จมให้เฮาไปรถไปหยังหั่นนี่ไปเอาที่ละให้แล้วก็ฟ้าวไปเอาเพิ่นว่าเอา
อืม
ไปเอาหยังแม่
ไปเอาจังได๋บาดนี้ไปซื้อนะ
เอาเลข
เอาเลขเอาเงินซื้อเอาอันเลขน่ะ
อืม ขอกระดาษสักอันได้ไหมครับแผ่น
ให้แล้วก็ฟ้าวไปเอาที่ละเพิ่นว่า
ครับ
ที่
ให้คักๆแล้วเพิ่นว่า ไปซื้อเพิ่นว่าซะเพิ่นว่าก็บ่ไปซื้อเลยเลขรายวันเอาเขาตรงๆน่ะแหม
อื ม
โอ้ย
น้องมิกเซอร์ฝันบ่ลูกว่านี่
อันงวดน่ะเพิ่นก็บอก 99อันนี้ก็เข้าของเพิ่น
คือ คือน้องอ่ะมีความสามารถพิเศษพิเศษตรงไหนคือสามารถเขียนยันต์ได้
เอ้ย
ทั้งที่ไม่เคยได้เรียนมา
บ่ได้เรียน
อ่า
แม่นบ่บักลาเขียนได้บ่
จักเที่ย
ลองโชว์ให้ดูหน่อยลูก
เอาโซ่ยันดูลูก
อืมเอา
เอาเขียนโลดอย่าปฏิเสธ
เออลองเขียนยันต์ให้ดูหน่อยนะฮะ
เอาเหมือนวันนั้น
เขียนสามารถ
มี FC ขอมานะครับผม
เขียนใส่นี่กระดาษเอา
สักตัวลูกยันห้าแถว
เขียนใส่ตัว
โชคลาภอย่างเงี้ยลูก
ขอเอาปากกาน้ำมันพี่บ่าว
พี่บ่าว
อ่ะ
อันนี้มัน
อ่า
เอาเขียนคำ
น้องมิกเซอร์นะครับผม
ขอ
ขอในเด้อ
เขียนเขียนแล้วก็เขียนเลขให้ด้วย
ในเด
เขี้ยนเลขให้ด้วยลูกอ่า
ออ่ะอีพ่อเฒ่าเอา
เออเขียนยันแบบไหน
อีพ่อเฒ่าเขียนยันให้ดูหน่อยนะขอในเด้อลูกหลานมาได้อีพ่อเฒ่าเอ้ยเอา
เคยเขียนน่ะ ขอเลขน้ำเด้อ
เขียนยันเด้อ
คือ
อีพ่อเฒ่าเพิ่นมักอันเขียนยันเลย
เป็นความสามารถที่ติดตัวมาเนาะค่ะ
ครับผมจะเขียนได้เองเลย
เอา เอาเขียนดู
อือเจ๊ดำก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ
อีพ่อเฒ่าเพิ่นเขียนยัน
ครับ
บ่เดี๋ยวห้องบ่ เอาเส้นเด้ออีพ่อเฒ่าเขียนยันนะ
เดี๋ยว
เออเขียนได้ห้อง
เขียนเลยลูกเขียนเลย
แต่หนูชอบเราจะเขียนแบบไหน
เขียนให้แล้ว พ่อเฒ่าเขียนเอาเอาห้องกระดาษตัวดู
เอากระดาษห้องมาลูก
อืม
พ่อเฒ่าเขียน พ่อเฒ่าเพิ่นบวช ตั้งหลายปีเพิ่น119ปี
อื
หวดเบิ่งหัน
ม
หวดก่อนนี่เขาเอามาให้แม่อุดรน่ะ19เลขลอตเตอรี่น่ะ ซื้อไว้ตั้งหลาย ลอตเตอรี่ เอาเขียนนี่พ่อเฒ่าเขียนให้สวย หาแถว
หาเดียวเลยเหรอ
ฮะ
หาเดียวเลยเหรอ
เออหาแถวอันละ พ่อเฒ่าเก่งเนาะ
เป็นความสามารถของ น้อง
น้องมิกเซอร์
น้องมิเซอร์ค่ะที่ติดตัวเพิ่นมาเนาะค่ะสามารถที่เขียนยันต์ขึ้นมาเองได้โดยที่
แล้วจะมีตัวเลขเราจะเป๊ะนะฮะจะแม่นนะครับ
ค่ะ โดยที่บ่มีคนสอนเนาะ
ไม่มีคนสอน
เขียนมาเอง
หาแถวแล้วพ่อเฒ่า เอาเฮ็ดจังไดให้ลูกให้หลานร่ำรวยในตัว อีพ่อเฒ่าก็มาซอยลูกซอยเต้าร่ำรวย เพิ่นมาแล้วก็มาเปิดตาเปิดหยังให้เพิ่นตัว ให้ดังระเบิดเด้อ ลูกเต้าลูกหลานให้ดังระเบิดให้นี่ มันมาอยู่นำลูกนำเต้าก็มาซอยจับมือ ให้เขียน เขียนให้เป็นตนเป็นโตเด้อมาอยู่นำลูกนำหลานเอา อันนี้ถนัดว่าเรือปากกา งามๆเด้ออีพ่อเฒ่าเอ้ย
ครับ คือไม่ได้เรียนมาใช่ไหมครับเนี่ย
จับมือแม่นบ่ได้เรียน
อืม
จับ
เขียนยันเขียนตัวเลขให้
มื้อหนึ่งก็ทะเลาะกันกับอัน พ่อใหญ่เพิ่น
แม่ไป
มึงอย่ามาว่าจั่งซี้เด้อว่าซั่นเลยว่า <laughs> บ่รู้นำเพิ่นเนาะ
กดดัน
มาแล้วครับผม
กดดัน
แล้วไป
โอ
กดรัน
โอ้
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 กดรันอะไรก็ยกตัวหาแถวยัง
ตัวเลข นำ
ตัวเลขนำ
เขียนเลขให้ด้วยลูกเขียนเลขให้
ตัวเลขที่หนู
เอาเขียน
ด้วยลูก
ฝัน
เลขตัวฝัน
ตัวเลขสาม
เอาตัว
น่ะ
ตัว
ใหญ่ๆเลยนะลูกนะ
เอาลองใส่พื้น
เอาร่องใส่นี่
ตัวเลขให้เลยสามตัวนะครับผม
อืมเขียนยันเองนะครับผม
โอ้
ว้าว
284ค่ะ
เอายกยกยกขึ้น
ยก
ยกขึ้น
หน่อยลูกยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อย
ยกขึ้นหน่อยเนี่ยครับผม
โอ้
นี่นะ
ครับ
เพิ่นสั่นมือ
ครับผม
โอ้มือสั่นเลยนะฮะ
สั่น
นี่นะครับเพิ่นเขียนยันนะครับผมห้าแถว
น้องมิกเซอร์
แล้วก็ตัวเลขนะครับผม 284
ยกขึ้นตั้งสูงอ่ะลูกเห็นบ่
โอ้
พี่ยกว่าพี่นำ
คือน้องเขาจะมี sense ใช่ไหมครับไม่มีใครสอน
ไม่มีใครสอน
บ่มีไผสอน
ครับ คือ เขียนเป็นตั้งแต่เด็กๆเลยลูกตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ยเขียนเป็นนะฮะ
เขียนได้อายุเท่าใดลูก
ก็ตอนนี้ครับ
แต่ป.1
โอ้เขียนเป็นตั้งแต่ปหนึ่ง
เออจนเหี่ยแตก
<laughs> หันมาทางนี้ลูก
โอ
กดดัน
หันมาทางนี้
้
เขียนเห็น
ลูก
กดดัน
นักเทียนี่เหี่ยแตกเลยนะ
โอ
ค่ะ
้
น้องมิกเซอร์เด็กมีเซนส์นะคะ
ครับ
ค่ะ เขียนเป็นออก
โอ
เขียน้เป็นเจยเนาะ
284นะฮะ
ยกขึ้นทั้ง
ค่ะ
284
สูง ยกขึ้นทั้งสูง
อืมน้องมิกเซอร์นะครับเขียนยันเองนะครับผม
บ่ได้เรียนบ่ได้หยังมาบ่ค่ะแม่
เหี่ยจนแตก บ่
อ๋อ เป็นเองอัตโนมัติ
เป็นเองอัตโนมัติ
น้องสั้นเนาะค่ะกดดัน
เออเพิ่นกดดันเพิ่นเหี่ยแตกเหี่ย
<laughs> เหียแตก
เหงื่อแตก
แตกเลย
ค่ะ
หมด
อีพ่อเฒ่าเหี่ยแตกเลยบ่
มักไหมลูก284นี่ชอบไหม มันที่มาที่ไปมาจากไหนลูก284เนี่ย
ฝันบ่ลูก
ฝัน <coughs> ว่าตกปลาได้ปลา2 กิโลครับ ได้ปลานิลครับก็เลยคิดมัก84ครับแล้วก็2ครับ
โอ
โอ
โอ้
ค่ะ
้
้
ตกปลาได้2 กิโล
ตกปลาได้2 กิโล
แต่เจ๊ดำเห็นอยู่ในย่านน่ะ74เด้อ
<laughs> เอิ้นส่องไปทางพุ่นนำลูกหันไปจั่งซี้
นี่นะครับ
เบิ่งกล้อง
น้องเขียนยัน
กล้องทางนี้
284 นะครับ
มือสั่นเลยเนาะค่ะ
นำ
จน
มือ
มือ
สั่นเลย
สั่นเลย
สั่นเลยนะครับผม
ไปกดอัน
คือ
เงินนี่จนมือสั่นเดะเอาเงินมาให้
อันนี้แบบว่าเขียนแบบ ตื่นเต้นเนาะถ้าเพิ่นเขียนเองนี่งามกว่านี้
จ้า แม่น
ค่ะแต่ว่าความฝันน้องนี่คือ284ตกปลาได้ 2 กิโล
ค่ะตกปลาได้2 กิโล
ค่ะ
ครับผม
เอา
งวดวัน
เอาแม่โช
ลงก่อนก็ได้ลูก
ที่ 16 ธันวาคม
ว์อันนี้หน่อยครับผม
เอาลงก่อนก็ได้ลูกเอาลงก่อนก็ได้ครับ
2566 นะคะชอบจังตามเนาะค่ะเนาะ
เอานี่แม่ลงอีกหน่อยครับ
ฮะ
เป็นแนวทางจากน้อง
แม่ลงอีกหน่อย
ให้น้องถือก็ได้
มิกเซอร์นะคะ
ไอ้น้องถือหน่อย
เอาน้องถือ
อาลูก
นี่นะครับตีให้แล้วนะตัด
ถือเด้ อ
ตัดออกมาให้
ให้แล้วนะครับผม
อืม
ตามที่น้องเขียนยันแล้วเขียนตัวเลขนี่ตัดให้แล้วนะครับผม
ตัดให้แล้ว
284 28 84 24นะครับผม
ให้ร่ำให้รวยทุกคน
ครับน้องมิกเซอร์นะครับ
บอกเพิ่นร่ำรวยทุกคนลูก
มาหันมาทางพี่ลูก นี่ตัดออกมาให้แล้วเนาะค่ะ
ทั้งนั้นได้เลยนะ
นี่นะครับเด็กมหัศจรรย์น้องมิกเซอร์
เด็กมาจะเป็นเด็กน้อยมีเส้นเนาะค่ะ
เขียนยันได้นะครับผมเขียน 5แถวเลยนะครับผม
อาจจะเป็นผู้เฒ่ามาอยู่นำก็ได้เนาะ
จ้า
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่เพิ่น
ค่ะพ่อใหญ่เพิ่น
มื้อนั้นพ่อใหญ่เพิ่นบ่ฮู้แม่ก็บ่ฮู้เนาะ
มาเลยพ่อเฒ่า
เดี๋ยวมาเข้าอัน หลานทางปานใดบุ ด่าผู้นั้นผู้นี้เอามันบ่แม่นได้เด้อมันบ่แม่นหลานด่าเด้อบาดเบิดทางในอยู่นะ
อืม
อืม
<laughs> มานี่
บ่แม่นแล้วเนาะแม่
แม่ใหญ่เลยว่าอุ้ยแม่ไปเก็บดอกไม้มาก่อนเว้ยว่าซั่นแต่งขันห้าให้เพิ่น
ครับ
อืม
เอา
โอ
อืม
บ่ขัน้ห้านะว่าซั่นตาแดงกิกซีกอยู่
ค่ะ
อ
เอาบ่ขันืห้า
ม
บ่ว่าซั่นว่า
เอาลงเลยลูกเอาลงเลย
สุดท้ายแล้วขันห้าโด50ออกอีหลีมื้อน่ะ
โอ
อืม้
รู้จักนะครับผมถามว่าเขียนยันเป็นบางอักขระนะครับผม
<laughs>
รู้จักเรียกด้วยนะครับผม FC
หันหัวขึ้นหัวลงค่ะยันน่ะ
เอา
ยันหันหัวขึ้นหัวลง
เนาะ 284นะครับผมสำหรับแนวทาง
ครับผม
ค่ะ
น้องมิกเซอร์นะครับสามารถไปลาวได้เนาะ
ครับผมนั่นก็เป็นแนวทางของน้องมิกเซอร์นะครับผมเด็กมหัศจรรย์เขียนยันพร้อมตัวเลขนะครับผมเป็นแนวทางนะครับผมถ้าใครชอบก็แคปหน้าจอนะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมทางช่องก็เสนอเป็นแค่แนวทางนะครับผม ตัวเลขมีเข้ามีออกมีหลุดนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม พี่บ่าวก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ